ปลาทูเลยครับผม สุดๆไปเลยครับวันนี้
นี่นะครับ สภาพหมายพระรามห้าวันนี้ครับ โอ้โห ผักเต็มเลยครับนั่นนะ อุปสรรคก้อนโตแล้วครับ วันนี้ คงต้อง ได้ลงประมาณสักสองสามคันนะครับ เพราะว่า น่าจะเก็บไม่ทันนะครับ เวลาผักเข้ามานะครับ ดูนะครับ เต็มแม่น้ำเลยครับ แต่ว่าน้ำสวยนะครับ วันนี้ สีน้ำสวยนะครับ ปัญหาของเราก็คือผักนะครับ อุปสรรค หนักหนาสาหัสมากครับวันนี้ ตอนนี้เป็นช่วงน้ำลงนะครับ น้ำลงก็ จะไหลไปทางด้านขวาตรงนี้นะครับ ถ้าน้ำลงนะครับ ไหลไปทางสะพานนะครับ น้ำขึ้นก็จะไหล ไปฝั่ง ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือของผมนะครับ แถวท่าน้ำนนท์นะครับ ถ้าเป็นน้ำขึ้นนะครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่มีใจชื่นชอบใน เกมกีฬาการตกปลานะครับผม วันนี้ก็พบกับผมครับ โอ Fishing Channel นะครับ วันนี้ก็นำพาทุกท่านมาออกหมายที่ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ สะพานพระรามห้านะครับ วันนี้ผักเยอะมากครับผม ลำบากแล้วครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ผักเต็มแม่น้ำเลยครับ ช่วงนี้ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับ ว่าเป็นช่วงฤดูน้ำหลากนะครับ ก็ผัก ก็จะเยอะหน่อยนะครับ ช่วงนี้ น้ำแรงมากครับ ช่วงนี้ ตะกั่วแปดสิบกรัมไม่อยู่นะครับ ก็ผมจะเปลี่ยนเป็นใส่เป็นร้อยกรัมนะครับ น่าจะ พอได้ครับผม น้ำแรงมากครับ แปดสิบกรัมโยนไป พัดเข้าฝั่งหมดเลยครับ <laughs> ส่วนเหยื่อที่ใช้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเหยื่อสูตร ไผ่เขียวนะครับ ก็จะมีลำขนมปัง มะขวิดแล้วก็ไผ่เขียวนะครับสี่อย่าง ก็สามารถเข้าไปชมได้ครับ อยู่ในลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ตรงคำอธิบายนะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนครับ อย่าลืมนะครับผม เสื้อกันฝนนะครับ เตรียมมาด้วยนะครับ ไม่งั้นเละแน่นอนครับฝนตก เดี๋ยวก็จะลง เบ็ดสักสองคันก่อนครับเดี๋ยวดูสถานการณ์ ในน้ำอีกทีครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะพัดออกให้หรือเปล่านะครับ ถ้าลงเยอะกว่านี้ เดี๋ยวผมกลัวจะยกไม่ทันนะครับ เวลาผักอะไรพัดโดน สายเบ็ดเราอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะล้มนะครับจะเก็บไม่ทันนะครับ ก็จะเกี่ยวมันหมูหมักนะครับวันนี้ ไม่ลืมนะครับวันนี้ เตรียมมาด้วยครับ ก็ไปลุ้นกันครับว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนฝนจะตกนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับท้องฟ้าวันนี้ มืดมาเลยครับ ไม่เป็นไรครับเรามีเสื้อกันฝนอยู่ครับ เตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วครับวันนี้ ไปลุ้นกันครับ ว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหน ลุย ครับท่านผู้ชมก็ลงได้แค่ สองคันนะครับ เพราะว่า ผักเยอะครับวันนี้ ลำบากครับถ้าลงเยอะเก็บไม่ทันนะครับเราก็จะลงแค่สองคันนะครับ โอเคครับไปลุ้นกันครับ
แต้มแรกมาแล้วครับผม วันนี้ต้องมีความอดทนสูงครับเพราะว่าผักเยอะมากนะครับผม ไปลุ้นกันต่อครับหาแต้มต่อไปกันครับ มาแล้วครับแต้มที่สองครับผม ใสแขนเลยครับตัวนี้ ใสสวยนะครับ สองคันก็เสียวได้ครับผม เดี๋ยวลุ้นต่อยาวๆครับ ลงเบ็ดได้แป๊บเดียวนะครับ ฝนตกลงมาแล้วครับผม โอ้โห มืดฟ้ามัวดินแล้วครับตอนนี้ โชคดีอยู่ครับที่ยังมีร่มนะครับ ตกหนักมากนะครับตอนนี้ ดูนะครับ ครับตอนนี้ก็ฝนเริ่มหยุดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นต่อกันครับ มาอีกแล้วครับผมกินตอนฝนตกนี่แหละครับ ตอนนี้มันก็เริ่มเบาลงแล้วนะครับ ก็พอสู้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ฝนก็เริ่มหยุดแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองนะครับ ก็ยังพอมีเวลาให้ลุ้นต่ออยู่ครับ ไปลุ้นกันครับ มาแล้วครับตัวหนึ่งครับ กินพร้อมกันเลยครับผม มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม สองคันก็มันได้ครับ <laughs> ไปลุ้นกันต่อครับผม มาอีกแล้วครับนะนะ กินเริ่มกินจัดแล้วนะครับ ไปลุ้นต่อกันครับผม ปลาทูเลยครับผม สุดๆไปเลยครับวันนี้ กินจัดวัดกระจายเหมือนเดิมนะครับ เป็นลุ้นต่อครับยังพอมีเวลาเหลือครับ ครับไปแอบกินตอนไหนก็ไม่รู้ครับผม ลุ้นต่อกันครับ อีกแล้วครับผม ตอนนี้น้ำก็ ขึ้นแล้วนะครับ น้ำไหลกลับแล้วนะครับผม เหลือเวลาอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ลุ้นกันต่อครับว่าจะมีเพิ่มมาสักแต้มไหมครับ ไซส์สวยมากครับตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยครับ โอเคครับผมก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยว พามาให้ชมผลงานทั้งหมดของวันนี้ครับผม ครับ สำหรับวันนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ บ่ายสี่โมงเย็นนะครับ ตอนนี้ก็น้ำเริ่มไหลขึ้นแล้วครับ น้ำไหลกลับนะครับ น้ำ เป็นช่วงน้ำขึ้นแล้วนะครับผม ก็ปลาก็ยังกินอยู่นะครับ แต่ว่าก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวพามาชมผลงานของวันนี้กันครับ
นี่นะครับ ผลงานของเรานะครับ วันนี้ ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับ กับเบ็ดสองคันนะครับ เวลาประมาณสามชั่วโมงกว่าๆนะครับ ช่วงนี้ ผักเยอะครับ ต้องทำใจนะครับ ถ้าจะมาหมายพระรามห้านะครับ ช่วงนี้ก็เป็น ฤดูน้ำหลากนะครับ ก็ทุกปีครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ส่วนมากจะลงเบ็ดได้แค่ประมาณสองคันนะครับ เต็มที่ ผักเข้าเต็มๆเลยครับ วันนี้ อุปสรรคเยอะนะครับ ก็ ส่วนมากจะยกหลบผักซะมากกว่านะครับ โอเคครับ สำหรับ ท่านใดที่จะมานะครับ ผมก็จะปักหมุดไว้ให้ นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ส่วนเรื่อง ก็ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับ ถ้าเข้ามาหมายนี้นะครับ ผม ช่วยกันครับ เพื่อที่เราจะได้ มีหมายตกปลาดีๆอย่างนี้ตลอดไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม